มาลูก โอ้ย ออกมาออกมาออกมามามาแม่มาช่วยแล้วเร็ว เมียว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 มานี่เร็ว ออกมาออกมาน้องออกมาลูก โอ้ยจะกินได้อย่างกันจะอยู่ได้จะไดนมกับบ่มี หมดครบก่อ มาเร็ว โอ้ยหมดกันนักเข้าไปได้ก่อนนี่ มาลูกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาหมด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 เร็ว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  มาลูก โอ้ย ออกมาออกมาออกมามามาแม่มาช่วยแล้วเร็ว เมียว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 มานี่เร็ว ออกมาออกมาน้องออกมาลูก โอ้ยจะกินได้อย่างกันจะอยู่ได้จะไดนมกับบ่มี หมดครบก่อ มาเร็ว โอ้ยหมดกันนักเข้าไปได้ก่อนนี่ มาลูกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาหมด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 เร็ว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 